เหมือนจะมีคนแตกไหมควันเต็มเลยครับ ไปคันแล้วน่าจะสะกิดกันนะสองคันหน้า พี่ขอแล้วกันนั่นนะครับน้อง อันนี้เป็นบรรยากาศแข่งขันนะครับที่ผมว่าอยากให้หลายๆคนมาลองกันก็คือขับกันแล้วต้องเหลือที่เผื่อให้กันหน่อยนะเออจะได้แบบว่าจบเลนกันทั้งคู่นะครับสู้กันไปสุดท้ายสะกิดกันจะแตกเปล่าแล้วไปรออีกทีก็เหนื่อยนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวสรุปให้กับ Le Mans เลยกันนะครับก็ถ้าอยากได้ประสบการณ์มันๆแบบนี้แบบไม่ต้องเสียรายเดือนแพงๆนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องไปสอบ license แบบของ Lowfield อะไรอย่างเงี้ยผมว่า Lemans Ultimate อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่เหมาะสำหรับน้องๆหลายคนที่หาประสบการณ์ racing แบบไม่ต้องแพง
Lap four, eighteen point two two.
นะก็คือ แบบซื้อตัวเกมหลักแล้วก็เล่นได้เลยเข้ามาจอยได้เลยนะครับขอแค่ว่าขับขี่เผื่อที่กันให้กันหน่อยแล้วก็พอนะเราจะได้แบบไปเล่นซีรีส์ที่ว่ามันมันกว่านี้ได้นะครับ ก็อุ้ยเรียบร้อยมัวแต่คุยเรียบร้อยฮะ โอ้โหนี่ยิ่งกว่าหนังชีวิต นึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะนั่นแหละครับผม โอเคก็เดี๋ยว